ในที่สุดข้าก็พบเจ้า ปรมาจารย์ศาลา เจียงเย่ว เจียงเย่ว เจ้ารู้ได้ยังไง ว่าข้าอยู่ที่นี่ เจ้ามาหาข้าหรอ เจ้าจำข้าได้ไหม ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ คือคนที่เจ้าอ้วนแอบชอบ ปล่อย แกเป็นใคร อะไร เธอไม่ได้มาหาข้า ปรมาจารย์ศาลา เอ๊ะ ไม่ใช่ข้า พี่ของข้าอยู่ไหน เธอมาหาพี่ใหญ่ถึงที่นี่ งั้นก็พี่ใหญ่ก็คือ คู่แข่งของข้า เจ้ามาทำไม พี่ชายของเจ้าหายตัวไป แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาจารย์ของข้า พี่ชายของข้ามาหาอาจารย์ของเจ้าและหายตัวไป คู่หมั้นของข้าบอกว่าพี่ชายของข้ามาหาเจ้า ข้าเลยตามตำแหน่งของพวกเจ้ามา นั่น อย่าบอกนะว่า ป้ายยก เอ๊ะ ป้ายยก ป้ายยก นั่น แบบนั้นก็รู้ตลอดเลยว่าเราอยู่ที่ไหน ป้ายหยก อ่านผิดโทษด้วย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของข้า ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ พี่ชายของเจ้าข้ายังไม่เห็นเลย เต่าเอ้อ คนหายทั้งคนไปช่วยตามหากันเถอะ ช่วย กล้าใจร้ายกับข้า ข้าต้องเอาคืนอย่างสาสม ในเวลาเดียวกัน พี่ไป พี่อยู่ไหนกัน ข้าเดินเตร่ไปมาหลายวันแล้ว เจอทั้งเกาะเดินได้ เกราะ โอเค โจรปล้นสมบัติ กับดักมรณะ แต่ข้าก็หนีรอดมาได้ทุกครั้ง ขอบคุณพระเจ้า นี่ต้องเป็นประสงค์ของพระเจ้าแน่ๆ ที่ต้องการให้ข้าเอาผ้าไปคืนพี่ไปหลาน งู โอ้โห งูยักษ์ตายแน่คราวนี้ เจ้าโง่ทำอะไรอยู่ เอ๊ะ เสียงผู้หญิง โอเค เจ้าโง่ทำอะไรอยู่ ฮะ นี่ ศิษย์พี่ไป ท่านมาที่นี่ทำไม ข้า มาไม่ถ้าข้าไม่มา คงได้เก็บศพเจ้ากลับไป การบ่มเพาะเจ้าอ่อนแอมาก แต่กล้ามากที่เข้ามาที่นี่คนเดียว อย่าประมาทสิ ข้าเป็นห่วงเจ้า คิดไปเอง กลายเป็นว่าพี่ไปแอบปกป้องข้า พูด เจ้ามาทำอะไรที่นี่ มาหาข้า คือว่า ข้ามาที่นี่เพื่อให้สิ่งนี้ รีบออกไปที่นี่ซะ มันอันตรายเกินไปสำหรับเจ้า นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะช่วยเจ้า ข้ากำลังยุ่งอยู่กับการมองหาใครสักคน หาใครสักคน ใครกัน คงไม่ใช่อย่างที่ข้าคิด พี่ไปหาใครอยู่หรอ เขาเป็นคนช่วยข้ามาล่าสมบัติด้วยกัน แต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าข้าไม่มีเขาเหมือนกัน รถที่ไม่มีเครื่อง ผู้ชายใจร้ายทิ้งข้าได้ลงคอ บัดซบ ศัตรูทางหัวใจ